สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งลุ้นนะครับเจริญพรสองนะครับโซนที่หกเนื้อธรรมนานะครับราคาลุ้นละสองร้อยบาทนะครับถ้าใครสนใจก็ add เฟซนะครับ add เฟซไปเลยนะครับแล้วก็ส่งสติกเกอร์อะไรก็ได้นะครับให้ผมรู้ว่านะครับว่าพี่สนใจนะครับเพราะว่าไม่งั้นผมก็จะส่งรายละเอียดให้ไม่ได้นะครับสำหรับใครที่ add ไลน์ add เฟซผมแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้จัดส่งนะครับรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับก็เหลือแต่กติกานะครับกติกานะครับผมก็จะส่งให้ตอนเย็นนะครับหลังจากนะครับที่ผมส่งกติกติกาให้ปุ๊บนะครับก็สามารถเลือกเลขได้เลยนะครับว่าจะเอาเลขไหนนะครับสำหรับใครที่พิมพ์คำว่าสนใจหรือว่าอ่านกติกาผมแล้วนะครับสนใจครับก็ให้พิมพ์คำว่าสนใจนะครับ สนใจปุ๊บนะครับใครที่พิมพ์คำว่าสนใจก่อนคนแรกผมก็จะให้สิทธิ์คนนั้นนะครับเป็นคนแรกนะครับในการเลือกหมายเลขก่อนนะครับต่อจากนั้นก็คนที่สองคนที่สามไปเรื่อยนะครับเอาเวลานะครับการส่งข้อความเป็นหลักนะครับสมมติพี่ส่งมาเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นะครับผมก็จะไล่ตอบของพี่ก่อนคนที่สองส่งมานะครับ สิบแปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ผมก็ตอบของพี่เป็นคนที่สองนะครับกรุณาอย่าพิมพ์ซ้ำนะครับถ้าใครสนใจนะครับพิมพ์แค่คำว่าสนใจก็พอนะครับให้พิมพ์คำว่าสนใจหลังจากที่ผมส่งกติกาให้เท่านั้นนะครับขอให้ทุกคนนะครับที่สนใจพร้อมโอนนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ซับซ้อนนะครับไม่อยากให้จองไม่อยากให้อะไรนะครับอยากให้โอนเลยนะครับผมมีตัวตนแน่นอนผมรับประกันให้นะครับรับประกันยอดให้มีตัวตนผมจะส่งหมายเลขบัญชีแล้วก็แนบบัตรประชาชนให้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับการจัดส่งนะครับผมจะให้พี่ชายผมจัดส่งให้นะครับผมมีหน้าที่นะครับเป็นคนประชาสัมพันธ์นะครับในการจัดส่งให้แต่พระเป็นของผมนะครับต้องทำความเข้าใจก่อนพระเป็นของผมตอนนี้ผมรอเวลากลับบ้านผมทำงานอยู่ที่ไต้หวันนะครับขอคนที่สนใจจริงๆไว้ใจในตัวผมจริงๆนะครับถ้าใครไม่ไว้ใจก็ไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สลับนะครับก็ขั้นตอนนั่นก็คือหลังจากนะครับที่ผมพิมพ์กติกาส่งกติกาไปให้นะครับถ้าคนไหนสนใจก็ให้พิมพ์แค่คำว่าสนใจก็พออย่าพิมพ์อะไรนอกเหนือจากนั้นนะครับถ้าคุณพิมพ์อะไรนอกเหนือจากนั้นนะครับผมก็จะตัดสิทธิ์ไปนะครับใจเย็นๆก็พอนะครับรอผมตอบแชทนะครับหลังจากนะครับที่พิมพ์คำว่าสนใจมาแล้วนะครับผมก็จะส่งหมายเลขให้เลือกนะครับหนึ่งถึงห้าสิบว่าพี่จะเลือกเบอร์ไหนถ้ามีคนเลือกก่อนแล้วผมก็จะกาเบอร์นั้นทิ้งไปแล้วเบอร์ที่เหลือจะให้พี่เลือกนะครับหลังจากเลือกเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะส่งนะครับหมายเลขบัญชีแนบบัตรนะครับประชาชนของผมนะครับให้นะครับแล้วก็โอนเงินตามจำนวนที่ปิดไปนะครับค่าส่งหกสิบบาทต่อบ้านนะครับไม่ว่าคุณจะปิดกี่ลุ้นค่าจัดส่งก็แค่หกสิบบาทนะครับ พอโอนเงินเสร็จแล้วนะครับให้ส่งที่อยู่มานะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็รอผมตอบนะครับรอผมนะครับรอผมเพราะว่าผมจะส่งนะครับเอ่อหมายเลขกล่องพระให้นะครับกล่องพระมีทั้งหมดนะครับหนึ่งถึงห้าสิบเบอร์นะครับผมก็จะส่งแค่หมายเลขกล่องพระให้นะครับเพราะว่าผมได้เขียนหมายเลขหนึ่งถึงห้าสิบไว้หมดแล้วนะครับส่วนเหรียญข้างในให้พี่ๆทุกคนไปลุ้นเอาเองนะครับเพราะรายละเอียดนะครับผมจะส่งลงไปในแชทหมดนะครับผมจะไม่มาส่งลงในไลน์เอ่อใน YouTube นะครับเพราะมันอันตรายนะครับก็จะประมาณนี้นะถ้าใครสนใจนะครับฟังนะครับทบทวนดูนะครับถ้าใครสนใจก็ไป add เฟซนะครับใครมีเฟซก็ add เฟซใครมีไลน์ก็ add ไลน์มานะครับไลน์ผมนะครับชื่อ F O P T H หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับถ้าใครสนใจนะครับทักทักมาก็ให้ส่งสติกเกอร์มาก็ได้นะครับจะได้รู้ว่าพี่นะครับสนใจนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ